สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้เรามา unbox กันนะครับ นั่งตรงนี้เลย อันนี้ของยี่ห้อ Just One นะครับ Just One นะตัวนี้นะก็เป็นหมวกกันน็อกทรงวิบากนะครับ ผมเพิ่งได้มาตั้งใจจะเอาไปเล่นพวกล้อเดียวนะ แล้วก็จักรยานไฟฟ้า เดี๋ยวมาดูกันเนี่ยสีโคตรเจ็บเลย ตัวนี้จะเป็นสีเขาเรียกว่า yellow เลยนีออนเลยนะ yellow นี่นะ อันนี้ไซส์ L นะครับไซส์ L นี่ยี่ห้อนี้ Just One นะสีโคตรเจ็บนะ นอกจากหมวกแล้ว <laughs> ผมยังโดนแว่นไปอีกตัวหนึ่งนี่แว่นนี่ orange นะ สีส้ม สีก็เจ็บไม่แพ้กันนะ นี่ไซส์ L นะครับเฮ้ยแต่สวยสวย ใบนี้ 5,500 บาท ขี่มอเตอร์ไซค์ได้เลย มันเป็นสเปคมอเตอร์ไซค์นะครับ แต่น้ำหนักก็ 1,600 กรัมนะ ถือว่าน้ำหนักหนักอยู่นะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะข้างในมีลายอะไรยังไงนี่นะครับสำหรับตัวนวมข้างในนะ นี่เท่าที่เห็นเลยก็คือเป็นลายพรางเลยนะ สวยเลย สีเทานะครับ นุ่มก็จะแน่นอยู่นะครับ คิดว่าสัก 4-5 ครั้งน่าจะยุบละ <laughs> น่าจะเข้ากับรูปหน้าเรานะเฮ้ยแต่ทรงมันสวยนะ รุ่นนี้ J39 นะครับ J39 5,500 อ่ะไม่เป็นไรอันนี้อย่างรวดเร็วนะครับ ประมาณนี้แล้วกันประมาณนี้การใส่การอะไรก็ทั่วๆไปนะครับ เหมือนหมวกกันน็อกทั่วไปแต่ผมอยากให้ดูสีเฉยนะครับ ต่อไปมาดูแว่นครับ แว่นนี่แว่นก็ 2790 <laughs> หมดไปไม่ใช่น้อยนะสองอันนี้ก็หมดไป 8,000 แล้ว นี่แว่นโคตรสวย นี่นะเขามีสติกเกอร์ให้ 2 อันนะครับ แล้วก็ตัวถุงผ้าคือถุงผ้าเจ๋งว่ะใส่เข้าไป เหลืองๆนิดนึงนะ แต่ก็เขาว่าเป็นชิวใสก็โอเคนะฮะ อันนี้ก็น่าจะเป็นตัวเขาเรียกว่าเอาไว้ลอกนะ เอาไว้ลอกเวลามีโคลนมีฝุ่นมีอะไรเนี่ย ตัวนี้มันจะแปะที่ตัวชิวตรงนี้ไม่เป็นไร อย่างรีบเร่งแล้วกันให้ดูสีนะครับ ผมไม่ได้อะไรมากแค่ unbox เฉยๆนะ ไม่ได้รีวิว แต่แว่นสวยว่ะนะไม่มีรอย ก็โอเคแหละนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นฟองน้ำบุไว้หนาอยู่นะครับ น่าจะเป็น free size นะครับ free size แล้วก็ใส่ได้ทุกคน นี่สวยจริงๆ แล้วดูเวลาใส่นะ ปั๊บ เป็นไง เท่ฮ่าฮ่าตัวนี้แม่งหมวกเหลือง แว่นส้ม โอ้โหเดี๋ยวนะ เฮ้ย แต่มันเข้ากันพอดีนะครับ ยี่ห้อ Just One ทั้งหมวกทั้งแว่นนะครับ ตัวนี้สวยงามสวยงามนะ อ่ะ เดี๋ยวเราได้ลองใช้ลองเลยดู เดี๋ยวมารีวิวกันทีหลังนะครับ วันนี้ขอด่วนๆนะ ต้องขออภัยด่วนมากๆ แค่ unbox อย่างเดียวนะครับ unbox แกะกล่องนะครับ มีอุปกรณ์ 2 อย่างนะ ถือว่าสวยงามทั้งคู่นะครับ happy อยู่ ถือว่าคุ้ม ถือว่าคุ้มนะครับ โอเค ก็ขอบคุณมากนะครับ เรา unbox กันเท่านี้ เดี๋ยววันหลังจะขอรีวิวกันอีกทีนะครับ เดี๋ยววันนี้ไปใช้ก่อนจะได้รีวิวถูก ไปแล้วครับ วันนี้ขอบคุณครับ ไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ